สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน การเติบโตส่วนบุคคล การผลักดันตัวเองให้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปอีกขั้นเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนกำลังให้ความสนใจกันเยอะเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลองคุยกันถึงแง่มุม ประสบการณ์แล้วก็แนวคิดดีๆ จากหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้งจากคุณ Nick Bare ที่เป็นทั้งอดีตทหาร ผู้ประกอบการแล้วก็นักวิ่งอัลตรามาราธอนที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้คนเยอะมาก แล้วก็มีมุมมองจากชุมชนออนไลน์อย่าง Lemon 8 ด้วยที่มีการแชร์ไอเดียเรื่องพัฒนาตัวเองกันน่าสนใจทีเดียว
ครับผม ภารกิจของเราวันนี้ก็คือลองมาสกัดมาดูกันว่าไอ้แนวคิดเรื่องการมีสติ ความสม่ำเสมอ และก็ทัศนคติที่เรียกว่า go one more หรือไปต่ออีกก้าวเนี่ยมันจะช่วยขับเคลื่อนชีวิตให้เราเติบโต หรือว่าประสบความสำเร็จได้ยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาทั้งบทสัมภาษณ์ บทความความเห็นต่างๆ นะครับ
ค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ เรื่องการเลือกอย่างมีสติจาก Lemon 8 ก่อนไหมคะ
ได้ครับ น่าสนใจเลย คือแนวคิดจาก Lemon 8 เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องการเลือกใช้พลังงานของเราอย่างมีสตินะครับ คือให้รู้ตัวว่าเรากำลังเอาแรง เอาเวลาไปลงกับอะไร แล้วก็พยายามเลือกสิ่งที่มันส่งเสริมการเติบโตของเราจริง ๆ
อืม เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นการสร้างความยืดหยุ่นทางใจ หรือว่าการรักตัวเอง การใช้ affirmation นะครับ ที่เป็นการพูดตอกย้ำสิ่งดีๆ กับตัวเอง เพื่อสร้างความเชื่อมั่น
อ๋อ affirmation นี่เอง
ครับ และที่น่าสนใจคือในคอมเมนต์ของโพสต์นั้นๆ ก็มีคนมาแชร์ว่า เออจริง การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในตัวเราเนี่ย มันส่งผลต่อคนรอบข้างได้เหมือนกันนะ ที่เขาเรียกว่า ripple effect อะครับ เหมือนเราโยนหินลงน้ำแล้วมันมีคลื่นกระจายออกไป
ใช่ใช่ค่ะ นึกภาพออกเลย แล้วมันก็เริ่มจากการที่เราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่า อะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งประเด็นนี้มันไปสอดคล้องกับสิ่งที่คุณ Nick Bare ทำเลยนะ
ยังไงคะ
เรื่องการจัดลำดับความสำคัญของเขา โดยเฉพาะไอ้การที่เขาตื่นมาวิ่งตอนเช้าตรู่มากๆนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องออกกำลังกายนะ แต่เขามองว่ามันคือการออกแบบเวลาส่วนตัว เพื่อให้มีความคิดที่มันชัดเจนปลอดโปร่ง
เหมือนเป็นการเคลียร์สมองเตรียมพลังใจก่อนเริ่มวันนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่กิจวัตรที่ต้องทำ แต่มันคือเสาหลักที่ค้ำจุนชีวิตด้านอื่น ๆ ของเขา ทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องธุรกิจ เขาก็ปรับเปลี่ยนไปตามช่วงชีวิตแหละครับ แต่แก่นเลยคือการจัดสรรเวลาให้สิ่งที่สำคัญจริง ๆ ซึ่งมันต้องใช้สติในการเลือกว่าเราจะเอาเวลาไปทำอะไร
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่เป็นเหมือนลายเซ็นของเขาเลย Go One More ไปต่ออีกก้าวอันนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ
อ๋อ เรื่องนี้จริง ๆ จุดเริ่มต้นมันเรียบง่ายมากเลยครับ คือตอนนั้นเขากำลังซ้อมวิ่งมาราธอนอยู่ แล้วมันมีโมเมนต์ที่แบบท้ออยากจะเลิกกลางคันแล้ว
อืม ใครๆก็เคยเป็นเนาะ
ใช่ครับ แต่แทนที่จะหยุดเขาตัดสินใจว่า เฮ้ย ลองฮึดวิ่งต่อไปอีกแค่ไมล์เดียวอีกลิตรเดียวเท่านั้น แล้วเขาก็เลยเขียนคำว่า one more บนหมวกที่ใส่ซ้อมวิ่งวันนั้น พอกลับมาโพสต์ลงโซเชียล มันก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมาเลย
โห จากเรื่องเล็กๆ แค่นั้นเองเหรอคะ
ครับผม แต่ที่น่าสนใจกว่าคือการพัฒนาของแนวคิดนี้ต่อมานะ จากตอนแรกที่มันแค่ทำเพิ่มอีกนิดน่ะ มันค่อยๆ กลายเป็นปรัชญาที่ลึกขึ้น คือการทำสิ่งที่ถูกต้อง ด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง ในเวลาที่เหมาะสมอย่างมีสติ
อ๋อ ไม่ใช่แค่กัดฟันทนทำไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันคือการเลือกอย่างมีสติ ว่าการไปต่ออีกก้าวเนี่ย มันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของเราจริง ๆ หรือเปล่า
เหมือนที่เขาชอบพูดว่า การที่เราทำดีได้สม่ำเสมอ มันมีค่ามากกว่าการทำได้ยอดเยี่ยมแค่บางครั้ง
Occasionally great ถูกต้องครับ การตัดสินใจเล็ก ๆ ที่เราทำซ้ำๆ อย่างตั้งใจนี่แหละ ที่มันจะค่อยๆ สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว
ซึ่งก็ไปในทางเดียวกันกับอีกมุมมองใน Lemon 8 ที่มีคนแชร์ไว้เหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าให้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำแค่ชั่วโมงนี้ ไมล์นี้ หรือครั้งนี้ให้ดีที่สุดแล้วค่อยทำซ้ำไปเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ มันคือการสร้างโมเมนตัมด้วยความสม่ำเสมอจริง ๆ
แน่นอนว่าพอพูดถึงการเติบโตการพัฒนาตัวเองมันก็ต้องเจอความท้าทายเนาะคะ คุณ Nick Bare เขาพูดถึงเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
เขาพูดถึงความแตกต่างไว้น่าสนใจครับ ระหว่างความยากลำบากที่เราเลือกเอง อย่างเช่นการลงแข่งวิ่งโหดๆ กับความลำบากที่เราไม่ได้เลือกให้มันเกิด เช่น การเจ็บป่วยอุบัติเหตุ
อืม จริงด้วยค่ะ การรับมือมันคงต่างกัน
ครับ เขาเชื่อว่าการที่เราฝึกเผชิญหน้ากับความท้าทายที่เราเลือกเองบ่อยๆ เนี่ย มันจะช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่า resilience หรือก็คือความสามารถในการปรับตัวและฟื้นตัวจากความยากลำบาก ซึ่งมันเป็นทักษะสำคัญเลยนะ ที่จะช่วยให้เรารับมือกับอุปสรรคที่เราควบคุมไม่ได้ในชีวิตได้ดีขึ้น
แปลว่า mindset หรือความคิดเราเนี่ยสำคัญพอๆกับร่างกายเลย
สำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะเวลาจะก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพ อย่างเรื่องทำเวลาวิ่งมาราธอนที่เขาเคยเล่าให้ฟังว่าความคิดมีผลเยอะมาก
แล้วเขาก็เคยเปิดเผยเรื่องที่เคยต่อสู้กับโรคการกินผิดปกติ eating disorder ในอดีตด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเปราะบาง แล้วก็บทเรียนที่เขาได้เรียนรู้คือเรื่องการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็การหาจุดสมดุลในชีวิต เขามีคำพูดหนึ่งที่ดีมากคือ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณสามารถเป็นคนสม่ำเสมอได้ You don't have to be perfect, but you can be consistent.
โห ชอบคำนี้จังเลยค่ะ มันปลดล็อกความคิดได้เยอะเลยนะ
ครับผม ซึ่งการยอมรับตรงนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องการกล้าก้าวออกจาก comfort zone ที่มีพูดถึงใน Lemon 8 เหมือนกัน คือการมองความท้าทายว่ามันไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ได้แข็งแกร่งขึ้น
เพราะฉะนั้นความสามารถในการปรับตัวหรือ adaptability นี่คือหัวใจสำคัญเลยเนาะไม่ใช่แค่เรื่องงานเรื่องแข่งกีฬา แต่คือการใช้ชีวิตโดยรวมเลย
ใช่ครับ ใช่เลย
สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอย่างมีสติ การใช้พลังงานให้ถูกที่ ทัศนคติแบบไปต่ออีกก้าวหรือ go one more ความสม่ำเสมอแล้วก็ความสามารถในการปรับตัวฟื้นตัว ทั้งหมดนี้มันเหมือนเป็นส่วนประกอบที่สร้างความเข้มแข็งจากข้างในนะคะทำให้เรามีแรงเดินหน้าไปสู่เป้าหมาย หรือความหมายที่เรามองหาในชีวิต
ครับผม สิ่งสำคัญที่สุดอาจจะเป็นการตระหนักว่า จริง ๆ แล้วเรานี่แหละที่เป็นคนกำหนดทิศทางชีวิตตัวเองนะ เราต้องเป็นคนกำหนดค่านิยมกำหนดเป้าหมาย แล้วก็ตัดสินใจเลือกทางเดินอย่างตั้งใจ แทนที่จะแค่ไหลไปตามกระแส หรือทำตามที่คนอื่นบอก
ค่ะ แล้วแนวคิดพวกนี้จริง ๆ มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สำหรับนักกีฬาเก่งๆ หรือผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมากๆ เท่านั้นเนอะ
ไม่เลยครับ ผมว่ามันเป็นเครื่องมือ เป็นแนวคิดที่ใครๆ ก็เอาไปปรับใช้กับการเดินทางของตัวเองได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าเป้าหมายของเราจะเป็นอะไรก็ตาม
ค่ะ งั้นก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อไหมคะ
แม่ครับผม อยากจะชวนให้ลองคิดกันดูว่า นอกเหนือจากการผลักดันตัวเองในเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเป้าหมายทางอาชีพ หรือการแข่งขันกีฬาแล้วเนี่ย มันมีสถานการณ์เล็ก ๆ น้อยๆอะไรในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ที่การลองเอาความคิดแบบไปต่ออีกก้าวมาใช้ดู แค่แบบลองทำเพิ่มอีกนิดนึง เรียนรู้อีกหน่อย หรืออดทนกับเรื่องยากๆอีกสักนิดหนึ่งอาจจะนำไปสู่การเติบโต หรือความรู้สึกเติมเต็มในแบบที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องการทำงานอดิเรก การพัฒนาความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การเรียนรู้ทักษะเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้นะครับ
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดี ๆ ใน EP หน้า